สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวด อาจารย์นองนะครับวัดทรายขาว ปีพศสองห้าหนึ่งหกนะครับผม รุ่นนี้เนี่ยปีพศสองห้าหนึ่งหกเนี่ยเรียกว่ารุ่นเนื้อดินอินเดียนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับผม เนื้อก็จะมีสองโซนนะครับมีโซนน้ำตาลแล้วก็โซนดำนะครับผม เนื้อดินอินเดียนะครับ เอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับหนึ่งเราต้องจำพิมพ์นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะใช้ดูบ่อยๆเลยนะครับที่ว่าประกอบการดูพระรุ่นเนื้อดินอินเดียปีหนึ่งหกนะครับ คือด้านหลังเนี่ยเขาจะ กดเนื้อดินว่านเป็นคลื่นๆนะครับ แล้วก็ทับเนี่ย กดทับกันเป็นแบบนี้เป็นคลื่นๆนะครับซ้อนกัน เนื้อดินอินเดียเป็นแบบนี้เกือบทุกองค์นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ เนี่ยพระเนี่ยผิวไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับองค์นี้นี่ผมเช่ามาจากทางพี่ท่านหนึ่งนะครับทางกำแพงแสนนะครับผม แล้วผิวพระนี่นอนหิ้งเลยนะครับ ปีพศสองห้าหนึ่งหกนี่ก็ตกอายุพระนี่ก็ห้าสิบปีนะครับ ห้าสิบเอ็ดปีนะครับผม องค์นี้ผิวดีมากๆนะครับไม่ผ่านการใช้งาน เนื้อดินอินเดียปีหนึ่งหกนะครับ ผิวดีมากๆ พระรุ่นนี้มีลงในหนังสือของอาจารย์นองนะครับเล่มสีม่วงนะครับผม ที่เป็นหนังสืออัตชีวประวัติของท่านแล้วก็วัตถุมงคลที่ท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ต่อจากปีหนึ่งสี่ก็จะเป็นปีหนึ่งหกเนี่ยนะครับเนื้อดินอินเดีย แต่เนื้อดินอินเดียนี้นะครับ อันนี้ กล่าวตามตรงเลยนะครับว่าสร้างน้อยฝ่าปีหนึ่งสี่เยอะมากนะครับ จนทำให้ของเนี่ยแทบไม่มีหมุนเวียนในตลาดนะครับราคานะครับก็เลยค่อนข้างห่างกับปีหนึ่งสี่เยอะเลยนะครับปีหนึ่งสี่สวยๆนี่หลายตังค์นะครับ ปีหนึ่งหกนี่ถูกฝ่าเยอะเลยนะครับผมถูกฝ่าเยอะนะครับสำหรับปีหนึ่งหก ปีหนึ่งหกนี้จะไม่ฝังตะกรุดนะครับ แล้วเนื้อ ก็จะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ เพราะว่าหนักไปทางดินนั่นเองนะครับถึงมีชื่อรุ่นว่าเนื้อดินเอ่อเนื้อดินอินเดียไงครับ จะผสมว่านน้อยฝ่าปีหนึ่งสี่นะครับ ปีหนึ่งสี่นี่แทบจะแบบโอ้โหเนื้อว่านนี่หนักมากนะครับ นี่ปีหนึ่งหก อายุพระห้าสิบปีนะครับห้าสิบเอ็ดปี ผิวนี่ฝ้าขึ้นเลยนะครับเก่าจัด แต่ก็เห็นไหมครับที่หน้าผาก เห็นเปลือกว่านเม็ดว่านไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาว ตาลึกนะครับ ปากติดจมูกติด ผิวเดิมๆนะครับนอนหิ้งมาเลยหลายปีมากนะครับองค์นี้ เม็ดว่าน ผิวนี่ต้องฝ้าขึ้นแบบนี้นะครับถึงจะผิวเดิมเต็มร้อย เนื้อแน่นเปี้ยนะครับดินอินเดียหนึ่งหกองค์นี้ น้อยจริงๆนะครับนานๆเลยจะได้ลงในช่องนะครับ ลงองค์แรกนี่ก็ปิดไปแล้วนะครับองค์นั้น แต่มวลสารเขาก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าแก่ดินนะครับพูดง่ายๆว่าดินเนี่ยแบบระดับ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเนื้อองค์พระ หนึ่งหก มันๆนะครับองค์นี้มันๆเก่าหน่อย ปึกๆนะครับ หน้าก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ ดูด้านหลังที่ผมชอบดูนะครับเป็นคลื่นอันนี้พิจารณาง่ายเลยทำให้จำรุ่นได้ง่ายนะครับเนี่ย ที่กด กดเป็นพับๆแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยเนื้อดินซ้อนกันเป็นปั้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย ถ้าส่องไปแล้วเราจะเห็นนะครับว่าเนื้อดินมันเหมือนพับจริงๆนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เห็นมวลสารเยอะนะครับเนี่ย เม็ดว่านเปลือกว่าน ดูตาเปล่านี่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าส่องไปนี้แบบ มวลสารแน่นนะครับ วัดไซขาววัดช้างให้นี่ไม่ได้ซีซัวนะครับผมเรียกว่ามีความปราณีตในการสร้างพระนะครับผม เขาจะไม่ทำอะไรชุยๆออกมานะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ใช้ได้องค์นี้และปีลึกด้วยถ้าท่านใดแบบชอบค่อนข้างพระปีลึกหน่อยองค์นี้ก็นะครับนานๆทีนะครับรุ่นนี้มีมาลงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผมนะครับเปิดราคานะครับไว้ที่นะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เนื้อดินอินเดียปีพศสองห้าหนึ่งหกองค์นี้นะครับนี่ดูความขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับเตารีดใหญ่ เอ นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่เนื้อดินอินเดียปีหนึ่งหกนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทโทร ศูนย์เก้าแปดแปดนะครับห้าสี่หนึ่งสามหกหกเชษนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ